สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตร ที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับผมวันนี้ พูดคุยกันต่อครับวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมอิสริโก วันนี้พูดกันถึงขุนแผนนะครับ พระขุนแผนผงพลายกุมารอันลือลั่น นาทีนี้นะครับหลวงปู่ทิมฮอตฮิตที่สุด และก็เป็นที่น่า ยินดี ที่หลายๆท่านนะครับ ได้มี โอกาสเอาไปครอบครอง เอาไปเป็นมงคล กับครอบกับครัว กับตัวกับบ้านเนาะ เมื่อก่อนนั้นโอ้โห ราคาจับต้องไม่ได้นะแต่ตอนนี้ ราคาก็พอที่จะจับต้องได้อยู่ วันนี้จะมาพูด มาแลกเปลี่ยนมาเรียนรู้มาแชร์กันอีก แง่มุมหนึ่งก็แล้วกันเนาะวันนี้ ครับ ทางรอดต้องศึกษาเท่านั้นนะครับ วันนี้คุยกันเรื่องอะไรดี ก่อนอื่นก็เข้าไปเลยนะครับบอกเชิญชวนทุกท่านนะเข้าไปในเพจ ศิษย์ศรัทธารักบารมีหลวงปู่ทิมนะครับ Facebook ตอนนี้ก็มีสมาชิกอยู่ที่ร้อยกว่าไปเรื่อยๆครับ ไม่ได้ ต้องการอะไร ที่มันมีสมาชิกเยอะหรอกให้เป็นไปตามธรรมชาตินะครับตามเคารพศรัทธาเรานี่แหละที่มาเจอเจอกัน ไม่มีอะไรบังเอิญในโลกใบนี้เนาะ ก็เข้าไปนะครับก็น่าจะ ผมจะเริ่มส่งในวันพรุ่งนี้เด้อสำหรับ พระ พิมพ์พระรอดนะครับของวัดโคนอนถือว่าเป็น พระที่ไม่ธรรมดานะครับครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเมตตาอธิษฐานจิต ตั้งแต่หนึ่งสี่หนึ่งห้ามา ก็เอาเป็นของฝากของขวัญปีใหม่นะส่งพลัง ใจให้กันเนาะเติมพลังให้กันครับผม จากช่องเล็กๆแห่งนี้สะออนอุดรทีวีแล้วก็หลายๆท่านที่เป็นสายบุญนะครับ ร่วมบุญกัน บุญต่างๆไม่ ปีละครั้งปีละครั้งสองครั้งก็ว่ากันไปครับ นะทำตามกำลังครับ เรามีน้อยก็ทำน้อยนี่แหละ เอาใจใหญ่ๆไว้ ทำน้อยใจใหญ่ๆใจเรา เต็มร้อยก็ได้เยอะเหมือนกันแหละ ครับ ที่เอาวางลงมาให้ดูตรงนี้นะเป็น ขุนแผนหนึ่งห้าครับ เพื่อนๆจำหน้าตาไว้ขุนแผนหนึ่งห้า ยังเป็นชุดนี้อยู่ นะหน้าตาท่านจะเป็นชุดนี้ คุยเอามาให้ดูสัก เจ็ดแปดองค์ครับนี่หน้านี่หน้าหน้าหน้านี้นะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อดำ เนื้อดำ ดูดแม่เหล็กติด ดูดแม่เหล็กติดดูดแม่เหล็กติด ดูดแม่เหล็กติดหนึบนะครับ เป็นท้ายแล้วครับ เท่าที่ผม ในมุมมองนะ ท้ายครับ ช่วงท้าย ว่าละท้ายๆของหนึ่งห้าละ นี่ด้านหลังก็จะกุด สาลิกา ดูไปก่อนดูไปก่อนเนาะนี่ก็เนื้อดำเหมือนกันนะครับอันนี้จะมีบลอน บอลประปรายนะครับติดไหมเอ่ยติดอยู่เหมือนกันนะครับแม่เหล็กดูดติดเหมือนกัน ติดเหมือนกันครับติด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  ไม่ใช่ว่าเนื้อดำเขาจะติดตลอดนะ กลับกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้นะครับมันมี มีกลุ่มที่ทำพระ หลวงปู่เลียนแบบ ย้อนไปถึงสองสี่เก้าเจ็ด ยุคสตานาเคก็มาทำ คือทำก็คือว่าให้มันติดแม่เหล็ก หลายคนที่ไปยึดติดกับว่าติดแม่เหล็ก ก็เสร็จนะครับ อย่าไปยึดติด นะครับผมก็ต้องดูองค์ประกอบหลายๆประการ ก็ต้องบอกกันอย่างนี้เนาะ เนื้อดำครับออกโทนดำครับ อ่ะนี่โทนดำครับ องค์นี้ก็ติดแม่เหล็กไหมเนี่ย อันนี้ก็ติดเหมือนกันครับติดเหมือนกัน อ่ะ ติดเหมือนกัน ต่อไปครับอันนี้ออกโทนปูนกิน ปูนกินหมาก ออกแดง ดูหน้านะครับดูหน้าท่านนะ หลังจากนี้จะเป็นอีกหน้าหนึ่งนะครับ ก็ค่อยดูกันไปครับผมกำลังติดตามอยู่ตอนนี้มันจะไปทางไหน นะครับในตลอดห่วงเวลาที่เป็นกระแส เป็นที่รู้จักกันมานี้นะก็ ติดตามอยู่ติดตามอยู่ครับ ว่าเขาจะไปทิศทางใด ครับ เพราะความรู้สึกใน ลึกๆเนี่ย นะเพื่อนๆเห็นประการใดผมว่า จากนี้ต่อไปในกี่ปีก็ตามเหอะเนาะปีนี้ปีหน้า มงคลของหลวงปู่เนี่ยยังออกมายังทยอยออกมา อืมจะเป็นพิมพ์โน่นนี่นั่นมายังไม่จบไม่สิ้นนี่เพื่อนๆคิดว่าประการใด มันเป็นไปได้หรือไม่ มันควรที่จะจบพิมพ์หรือยังจบรูปจบแบบหรือยัง แต่แยกแยะนะแยกแยะครับแยกแยะ หนึ่งห้านะครับ นะแยกแยะหนึ่งห้านะ แยกแยะหนึ่งห้า ไม่ใช่ ยุคต้นนะยุคต้นก็คือยุคต้นยุคกลางก็คือยุคกลางนะแยกแยะเนื้อหามวลสาร อย่าเอามาปนกันนะครับในเพจใน ในส่วนตัวในส่วนของแอดมินนี่ พยายามจะจะโยงเรื่องของ พัฒนาการผมใช้คำว่าพัฒนาการในการสร้างมงคลของหลวงปู่ จากยุคหนึ่งไปสู่อีกยุคหนึ่งนะครับ ยุคสัตตนาเคยุคผงพลายยุคเนื้อขาวยุคเนื้อ ดิน นะมี ยุคไม่มียันยุคมียันยุคไม่มีตะกรุดยุคหลังเดียวยุคตะกรุดเยอะๆยุคยุคฝัง ก้านธูปยุคฝังตะปูยุค มีพลอยโรยพลอยไม่มีพลอยยุคกดยันยุค ยุคล้อพิมพ์ยุค ตะกรุดทองคำ ครับ ซึ่งเราไม่ได้ดูซึ่งแอดมินก็ไม่ได้ดูเฉพาะ ที่เป็นพระพิมพ์ขุนแผนนะครับ ก็ดูทุกพิมพ์พิมพ์เศียรโตเศียรเล็กพิมพ์พาย คู่พายเดี่ยว จันลอย นะครับ ก็ดูทั้งหมดนะดูทั้งหมดมันจะต้องไปทางเดียวกัน แต่ส่วนใหญ่คนผมเชื่อว่าเขาไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ในเรื่องของพระขุนแผนนะก็จะเน้นเรื่องของพิมพ์อื่นๆนะก็จะเน้นแต่ขุนแผนขุนแผนนี่แหละ เนาะ อ่ะอันนี้ยังเป็นหน้านี้นะหน้านี้อ่ะอีกชุดหนึ่ง อีกชุดหนึ่งข้างบนผมแยกไว้ วันนี้คุยเล็กๆคุยเล็กๆอันนี้มีจานครับมีจาน นี่มีจานครับ หน้านี้ครับหน้านี้มีจาน เอาเป็นกรณีศึกษานะครับไม่มีดราม่านะครับผม <laughs> อันนี้หลังเดิม คำถามถามว่าหลัง original แบบนี้หลังเดิมๆแบบนี้กับหลังที่มีตะกรุดอันนี้นะครับอันไหนทำก่อนกัน หลายคนผมเชื่อว่าก็จะตอบหลังเดิมๆก่อนแล้วค่อยมีฝังโน่นนี่นั่นเนาะ คิดเล่นๆคิดเล่นๆตัวนี้จะออกมาทางเขาจะมี น้ำมันเยอะนะครับตัวเคลือบเยอะนะจะออกเป็นข้าวเหนียวสุกแหละแต่ว่าเขาจะมีตัว คล้ายๆกับคล้ายๆกับแลกเกอร์แต่ไม่ใช่แลกเกอร์หรอกครับเขาจะมี น้ำมันคล้ายๆเป็นน้ำมัน น้ำมัน ภาษาเรียกแต่เป็นน้ำมันเจ้าตากแต่ว่าน้ำมันเจ้าตากก็คือน้ำมันมะพร้าวน้ำมันพืชน้ำมัน อะไรต่างๆนี่แหละครับมามัน รวมกันมาแล้วก็ผ่านการ เมตตาของหลวงปู่ปลุกเสกท่าน เอาหน้าเดียวกันหน้าเดียวกันเอาละทีนี้นะครับวันนี้จะจะให้จะดูในส่วนนี้อันเดียวนะครับเดี๋ยวหากล้องก่อนกล้องผมอยู่ไหน พูดถึงกับเส้นข้างบังคับพิมพ์ครับเส้นข้างบังคับพิมพ์ เดี๋ยวนะ เส้นข้างที่ เป็นบล็อกเนาะเป็นบล็อกเป็นบล็อกพอพอพอเป็น ข้อสังเกตเท่านั้นแหละนะ เพื่อที่จะแยกวาระได้ครับส่วนหนึ่ง อ่ะองค์นี้นะครับถ้า ถ้าไม่ไม่ไม่ได้เทียบกันนี่จะแยกไม่ออก ถ้าไม่เทียบกันจะแยกไม่ออกครับจะแยกไม่ออก ขยายมาอีกนี่ครับ เป็นไงครับสวยไหมครับ นี่จานมือนะ จานมือนะครับเนื้อเขาเนื้อสุกเขาจะเป็นแบบนี้ จานเปียกเขาเรียกว่าจานเปียกจานในขณะที่พระองค์พระท่านยังไม่แห้งครับ ดูโมลี ดูมวลสารครับดูมวลสาร เดี๋ยวผมลงไซส์พระใครที่ไม่ได้ดูขนาดพระไซส์พระก็ไปดูคลิปเก่าๆนะครับ พิมพ์ขึ้นไปมันน่าจะขึ้นอยู่นะผมไม่ได้ทำลิงก์ไว้ให้ครับ เดี๋ยวว่างๆคราวนี้ก็จะได้ทำลิงก์ไปหากันได้เนาะครับ ไซส์พระมันมีหลายไซส์นะครับตั้งแต่สี่ สี่เซน สี่จุดหนึ่ง จุดสอง จุดสาม จุดสี่ ไปถึงจุดหกมันน่าจะมีอย่างน้อยๆหกไซส์ละ แปลว่าหกไซส์ก็คืออะไรครับหกวาระเป็นอย่างน้อยละทีนี้เพราะฉะนั้นพิมพ์เขาก็เลยแยก แยกออกมาหลายๆพิมพ์นะครับ แต่ถ้าใครที่บอกว่า ต้องอย่างนั้นอย่างนี้เราตีพระหลวงปู่เกนี่อันนั้นอันนั้นไม่ใช่เหตุละไม่ใช่เหตุนะครับ อันนี้ที่ผม จะพูดคุยกันเนาะในวันนี้นี่ที่แอดมินจะพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันนี่ก็คือว่าให้แยกเท่านั้นแหละนะให้แยกให้แยกดูครับ แยกแยกแยกวาระครับแยกวาระ เพราะจะเอาไปเทียบกันไม่ได้นะครับแต่ละวาระ เขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาอยู่ เนี่ยครับเห็นผิวไหมครับเห็นผิวนะผิวเขาจะ มีน้ำมันเยอะๆนะครับน้ำมันคราบดำๆครับน้ำมันเยอะๆเห็นไหมครับ คุมเคลือบอยู่ นี่ครับเข้มครับเข้มขลังครับเข้มขลังครับ นี่ครับ ดูหน้านะครับจำหน้าหน้าจะหลวงปู่จะเป็นหน้าแบบนี้ ยุคเก่าๆออกมาแรกๆโน้นจะเป็นหน้าใหญ่ๆก็มีนะหน้าใหญ่ครับหน้าใหญ่ พิมพ์เขาจะใหญ่กว่าไซส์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 จะใหญ่กว่า มันก็จะมีหน้าสุดท้ายกว่านี้นะครับเดี๋ยวว่ากันใหม่ครับ อ่ะเอาสองเนื้อสองเนื้อกันเนาะ ครับ เนื้อกันไป คือชัดตรงไหนชัดไหมเอ่ย ไม่ต้องใช้กล้องหรอกชัดอยู่เอา เดี๋ยวดูหลายรุ่นมันก็จะมีนิ้วกระดกนิ้วไม่กระดกนิ้วพลิ้วนิ้วไหวนะดูหลายๆอันหลายๆอย่างมันก็ จะดูอะไรก็ตามก็ต้องจบได้เนาะต้องจบได้ครับจบได้ดูองค์ประกอบหลายๆอย่างครับ บอลครับบอลเห็นบอลกระจายอยู่นะครับนี่นะข้างๆครับ ตะกรุดเหมือนเดิมครับตะกรุดครับเห็นรอย รอยฟันเห็นไหมครับนี่นะ นี่ครับรอยฟันจะยังไงก็ตามครับมันจะไปแบบนี้ครับไปแบบนี้ครับ ทิศทางเขาจะไปแบบนี้มันไม่ใช่โรงงานทำ นะมันไม่ใช่โรงงานทำ ดูอันนี้สิอันนี้โอ้อันนี้ นี่ครับตะกรุดทรงนี้นึกภาพออกไหมครับที่ผมเคยเรียนตะกรุดเขาจะแบนนะครับ มันจะมีตะกรุดแบนกับตะกรุดกลมๆนะในยุคทองคำเขาจะแบนๆแบบนี้คงจะนึกภาพออกนะ นึกตามไป อันนี้กลม กลม กลมก็จะเห็นรอยฟันโชคดีไปก็จะเห็นรอยจานครับ จานจะอุณาโลมเปิดปิดหัวท้ายครับ หายากนะที่จะมีรอยจานของหลวงปู่ที่จะเป็นอุณาโลมนะครับ ใครที่ไปเจอเนี่ยโชคดีมากๆนะครับ ผมให้พี่ที่เขาให้ พี่ที่เขามาร่วมบุญเขาก่อนโน้นที่ทำโบสถ์ครับได้ไปครับ ตะกรุดจะเป็นอุณาโลมเปิดปิดหัวท้ายครับ ดูคาบ ดูคาบครับคาบแบบนี้เป็นอื่นไม่ได้เนาะแบบนี้เนาะ นี่นะเสน่ห์เขาอยู่ตรงนี้แหละของหลวงปู่ทิมครับเนื้อข้าวเหนียวสุกแล้วก็จะมี บอลแทรกซึมอยู่ข้างในแบบนี้นะครับข้าวเหนียวสุก ซึ่งก็จะมีหลายรูปแบบหลายวันนะนะครับจะเป็นเนื้อจนกระทั่ง เป็นกายศาสตร์นั่นแหละนะครับหน้าแบบไหนหลังแบบไหนข้างก็แบบนั้นครับ นี่ครับ สุดจัดสุดจัดสุดจัดดูไปเรื่อยๆดูไป ผมให้ดู เทียบกันหลายๆท่านมาดูเนื้อดำครับ เห็นบอลไหมครับบอลแทรกซึมอยู่เป็นระยะระยะครับเนื้อดำก็มีนะเนื้อดำก็มี ฝัง มีเส้นน้ำตก ดูพื้นผิวครับดูพื้นผิว ตะกรุดสาลิกา เอียงเข้าไฟเห็นบอลนะครับเห็นสารพวกบอลพวกบอลทองครับบอลทองอยู่บนผิว ทั้งหมดเลยทั้งผิวตะกรุดผิวอะไรเห็น นี่ครับ บางไปด้วยกันแล้วก็ค่อยกดพิมพ์ครับ ตะกรุดเลยฝังเข้าไปข้างในแล้วก็จะมีมวลสารหุ้มที่ตะกรุดอีกครั้งหนึ่ง เป็นธรรมชาติยิ่งครับ นี่นะ ครับ ไปครับเนื้อแดงครับ ตะกรุดตัวนี้เป็นจังหวะที่เขาม้วนตลบพอดีเนาะ ม้วนตลบพอดี ปลายตะกรุดปลายขอบ ก็เลยโผล่ให้เห็นครับ นี่ครับอันนี้ความเป็นธรรมชาติ ดูรอยปิ้นรอยพับครับของมวลสารครับ นี่หมดหรือยังยังเอาดู เนื้อดำครับที่มีบอล อิโต อิโตยันติง นะยันติงมีติ่งครับเห็นไหม โพสองขีด แขนขีดไหล่ขีดอิโตยันติงเขาจะมาคู่กัน แต่ว่าบล็อกพวกนี้ก็จะไปปรากฏอยู่ใน พิมพ์อื่นด้วยนะ ไม่ไปไหนครับที่บอกว่าหน้าใช้ได้ก็ใช้นะครับหลังใช้ไม่ได้ก็เปลี่ยน หน้าใช้ไม่ได้ก็เปลี่ยนครับหลังอันเดียวก็ประกบกันก็จะไปเจอกันอยู่อย่างนั้นครับ ดูบอลนะสวยมากนะครับองค์นี้สวยแทรกซึมงามมากครับดู แทรกซึมเข้าไปสวยมากๆครับมากๆครับองค์นี้ นี่ครับด้านหลัง เห็นไหมครับมีรอยฟันครับรอยฟันไม่ไปไหนครับนี่ครับรอยฟันรอยจิกมือทำครับ มือทำมือทำ นี่ครับองค์ต่อมาครับ อันนี้ก็สวยนี่ครับรอยมือรอยโอ้อันนี้ยิ่งธรรมชาติได้เลยนะครับตรงนี้นะ ก็จะเห็นรอยจิกของโลหะนะครับเข้าไป แต่นี้ก็จะเจอคราบน้ำมันคราบอะไรสวยครับนี่จัดเหมือนกันครับนี่ครับ บอลแทรกซึมอยู่ข้างใน อืม สวย ดูดแม่เหล็กติด ไผ่ดำสัตนาเคสวยงามครับสวยงาม งามมากงามมาก ต่อไปครับมา นี่ก็ดำครับเป็นไงล่ะ หน้าเดียวกันครับยังหน้าเดียวกันอยู่นะ อันนี้มีเส้นน้ำตกครับเส้นน้ำตกอันนี้เขาเรียกเส้นน้ำตกครับ บ้างก็เรียกรากผักชีครับ เสวนากันพอสมควรนะครับนี่ในหลายๆปีที่ผ่านมาตั้งแต่ยุค แรกนะครับที่ปะทะกันนะครับ <laughs> อืม นำพระ ชาวบ้าน ขึ้นมาให้คนรู้จักบารมีหลวงปู่ที่โดนอะไรหลายๆนานมา ครับ เราไม่พูดถึงครับ ศรัทธาอย่างเดียวครับเอามาใช้แล้วเกิดพุทธคุณก็ รู้ได้แก่ตนครับ ดูพลิ้วไหวครับของมือโอ้ย ดูความผิวความสะบัดของผิว ของนิ้วท่านงามมากๆนะครับ ใบหู งามครับ จะดูตรงไหนก็ งามไปหมดงามไปหมด นี่ครับองค์ใหม่นะนี่นะที่ออกมาองค์นี้เป็นรอยขอบพอดีเลยขอบม้วนพอดีเอาขึ้นมานี่ครับรอยจิกเห็นไหมครับ รอยจิกของโลหะที่ม้วนตะกรุดครับ เมื่อมาเจอน้ำมันพระเจ้าตากเจอน้ำมันบล็อก เจอนี่ครับเขาก็จะคุมทั้งหมดเป็นเนื้อเดียวกันกับพระไปเลยนะครับนี่สวยได้ธรรมชาติมากๆครับ แบบนี้มันเป็นอื่นไม่ได้หรอกเนาะเพื่อนเนาะเป็นธรรมชาติมือทำอ่ะอีกองค์องค์สุดท้ายละ อ๋ออีกแล้วอีกองค์หนึ่ง องค์นี้จะออกหนึบๆหน่อยครับ นี่ครับจังหวะที่เขาผสมมวลสารใน คราวนั้นๆครับดูดูตะกรุด นี่ไงเห็นไหมครับความเป็นธรรมชาติ หน้าเดียวกันอยู่นะหน้าเดียวกันอยู่นะ ดูอันนี้ยิ่งได้ใจเลยนะนี่นะเห็นไหม ครับ อ่ะ นี่ครับขุนแผนหนึ่งครับอีกองค์หนึ่งอีกองค์หนึ่งอีกองค์หนึ่งเขาเป็นเนื้อชมพูครับ ที่มีจานนี่นะ อ่ะแต่ทีนี้เขาก็จะมีนี่ครับ ติดจีวรจิต เกศาหลวงปู่ครับ หลายคนก็เรียกเกศามันก็เป็นจะเป็นเอ็นเนาะเอ็นของประมงครับเอ็นประมงครับเอ็นมงคลครับ ดูชมพูครับมันไม่ใช่ชมพูทีเดียวนะจะมีมวลสารอื่นทุกคกก็จะมีปนๆกันเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่ง เห็นขาวเห็นเหลืองเห็นเขียวเห็นอะไรอยู่ในนี้แหละ น้ำมันเจ้าตากคลุม หน้าเดียวกันครับหน้าเดียวกัน นะครับ ผิวนะครับดูนะครับเห็นรอยจิกเข้าไปเห็นนะครับเห็นไหมครับนี่นะ หลายคนเข้าใจแล้วก็คือว่า มันจะมีการชุบ ว่านแล้วก็ผสมเบ็ดเสร็จแล้วก็ขึ้น กดพิมพ์ครับเพราะฉะนั้น อันไหนที่เป็นเนื้อเต็มๆเนี่ยเขาจะกิดตรงไหนหลุดตรงไหนลอกตรงไหนเขาจะเป็นเนื้อเก่าของเขาสีของเขา แต่ถ้าเป็น อันนี้ข้างนอกเขาจะเนื้อในเขาจะเป็นเนื้อขาวทั้งหมดครับ ของหลวงปู่ เป็นแบบนั้น ดูคราบนะครับ ทั้งแป้งทานะครับทั้งพูดพายเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็มีบอลแทรกซึมอันนี้แหละคือมันเป็นมนต์เสน่ห์ครับ อ่ะที่ให้ดูทั้งหมดทั้งมวลนะครับทีนี้ ได้พระมาแบบนี้แล้วจะแยกยังไงล่ะก่อนหลัง หน้าเหมือนกันเลย แยกยังไงก่อนหลัง หน้าเหมือนกันเลยแยกยังไงก่อนหลังพิมพ์ก็คล้ายๆกันอะไรคล้ายๆกัน เพราะว่าเขาใช้ต่อเนื่องกันมาหลายวาระเอาทั้งหลังทั้งอะไรก็พอจะแยกได้อยู่ มันมีอันหนึ่งนะครับที่จะพอบอกได้นะ ตั้งแต่แรกๆมาเลยนะครับ อันนี้นะ ก็คือมันจะมีนี่ครับเส้นตัวนี้นะผมเคยลงแล้วล่ะนี่ครับเส้นตัวนี้ นี่ครับเส้นตัวนี้แล้วก็จะลอยเป็นบล็อกนี่ครับนี่เป็นเส้นๆพวกนี้นะครับอันนี้ก่อนนะครับแล้วเขาจะสวยคม อันนี้จะก่อนครับ ต่อมาต่อมาต่อมาเขาก็จะหายหายค่อยๆหายก็คือคือท้ายครับท้ายๆอันนี้มีไหมเอ่ย ก็ค่อยๆดูนะครับค่อยๆดูก็แยก เพราะฉะนั้นหน้าตาข้างเอ่ยหลังเอ่ยยันเอ่ยมันจะไม่เหมือนกันท่านจะเอาไปเทียบเทียบกันไม่ได้นะครับ เนี่ยแต่แก้ผมให้เห็นว่าหน้าพระเขาจะเหมือนกันอื่นๆเหมือนกันคล้ายๆกัน แต่พอตัวนี้เขาจะบอกอะไรบางอย่างได้อยู่นะครับ นะอะไรบางอย่างได้ดูในการวาระก่อนหลังครับ ครับไม่มี หาย หน้าเดียวกันนะครับหน้าเดียวกันอยู่ คิดไปได้หลายอย่างครับคิดไปได้หลายอย่าง ไม่มีครับ มันจะมีชัดแล้วก็ค่อยๆหายค่อยๆหายไปแทบจะหาไม่เจอแต่ก็เจออยู่ เนี่ยมันเจอน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะเขานึกภาพออกนะครับ นี่เจอเห็นไหมครับเห็นไหมครับเจอนิดๆเห็นไหมครับนี่นะนี่น้อยๆนี่ครับเส้นนะนะมองเห็นอยู่นะครับ เหมือนกันแหละครับเหมือนกันกับเหรียญนะครับเหมือนกันกับทุกอย่างครับ เนี่ยเส้นเส้นอันนี้มันจะเจอแล้วก็เริ่มน้อยลงไปเรื่อยๆน้อยลงไปแล้วก็หายไปครับ อันนี้มีมีแต่น้อยครับพบน้อยครับนี่นะนี่ครับ ต้องค่อยๆดูลองไปดูนะใครที่มีอยู่ในมือนะ อันนี้ก็คือเขาก่อนครับเขาก่อนเขาก่อนเขาก่อน นี่ครับ นี่ไม่เห็นนะเห็นไหม นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมาชี้ให้กันเห็นนะครับวันนี้นะ ดีหมดครับพระหลวงปู่นะ เนื้อหามวลสารแต่ให้เห็นวาระเท่านั้นแหละครับ หน้าเดียวกันแต่หลังจากนี้นี่ก็ต้องดูกันอีกทีครับที่มาที่ไปแบบไหนอะไรยังไง อันนี้ก็ แทบจะไม่เห็นนะครับต้องส่องดีๆค่อยๆดูมีสมาธิดีๆครับ นี่เห็นเลยครับเห็นไหม เขามีตัวบล็อกเขามีตัวอันนี้ของเขาเนาะเพราะเวลากดพิมพ์ลงไปมันก็แลเห็นแต่ถ้ามาดูเนื้อหามวลสารนะเพราะฉะนั้นเขาจึงบอกว่าจบที่เนื้อนั่นแหละมันเป็นแบบนี้ครับ นะก็ต้องดูแต่ว่าอันนี้เราแยกว่าก่อนหลังเขาจะมาแบบไหนอันนี้เห็นเลยนะเห็นเลยสองก็เห็นเลย ครับเนื้อเก่าเนื้ออะไรนี่ครับเห็น อืม อันนี้เห็นไหมเอ่ยมีไหมเอ่ย นี่ไม่มี ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ครับส่องพระสวยๆยามเช้าก่อนพักผ่อนแล้วก็ไปทำงานกันอันนี้ก็แลเห็นอยู่ นี่นะ อ้าว หมดหรือยังอันนี้เห็นไหมเอ่ย เนี่ยเพราะฉะนั้นแต่ถ้าเป็นเนื้อกระยาศาสตร์ล่ะขรุขระอันนี้คือจบใช่ไหมครับมันก็ต้องดูองค์ประกอบอื่นประกอบอีก อ่าประมาณนี้ครับอันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับอันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งวิธีการหนึ่งครับวิธีการหนึ่งครับหน้าเดียวกัน ว่าจะแยกกันยังไงเนาะดูพิมพ์อย่าไปตีใส่กันนะครับกำลังจะบอกว่าถ้าไปตีใส่กัน อันเดียวกันบล็อกแบบวาระหนึ่งห้าแล้วก็ไปตีเอานี่มาใส่นี่มันไม่เหมือนกันแล้วบอกหลวงปู่มันไม่ใช่อะไรเงี้ยผมกำลังจะชี้ตรงนี้แหละ วันยาพึ่งด่วนสรุปนะครับ แต่ปัญหาตัวนี้ก็คือว่า มันพอหรือยังมันหมดหรือยังอะไรอย่างนี้นะครับอีกห้าปีมีมาไม่หมดอะไรอย่างนี้ นั่นแหละครับแต่สำหรับตัว แอดมินเองก็จบแล้วนะพอพอใจแล้วครับมันสุดๆแล้วตั้งแต่ สิบยี่สิบปีมานี้นะที่ เห็นมานี้นะ นี่ครับ นะ ประมาณนี้ครับผมนะวันนี้ครับคุยกันอีกมุมหนึ่งเล็กๆครับมุมหนึ่งเล็กๆครับซอกเล็กๆครับช่องเล็กๆครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อนะครับผมก็ศึกษากันไปเนาะ นะศึกษากันไปครับเพื่อนๆที่เข้ามาก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมชมเพื่อความบันเทิงนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปต่อไปบุญรักษาเดินทางปลอดภัยมีความสุขทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ